ยังคงเป็นตำนานหูช้างด่างเหลือง อันนี้แม่พันธุ์สุดใหม่ยังเก็บอยู่นะจ้า เบิ่งลูกเพิ่นดู ค่อยๆขยายไว้เด้อ ต้นพันธุ์แต่ละเถื่อกว่าจะได้ ฟอร์มสวยๆ หูไม่ธรรมดาจริงๆ กว่าจะใบสเตียมาแต่ละใบ อันนี้สียังบ่แห้งค่ะ สียังบ่แห้งก็สิได้ประมาณนี้ สีประมาณนี้ อันนี้สีเพิ่นแห้งหมดแล้ว สีแห้งก็คือใบแก่นะคะ สียังบ่แห้งนี่คือใบมันยังอ่อนอยู่ มันยังปรับแสงยังบ่ทันได้ นี่คือ เอกลักษณ์และกะ ความสวยงามของ อ่าพวก ไม้ด่างนะจ๊ะ อ่อนๆหน่อยๆนี่ยังบ่ทันหูดอก เพราะว่าอันนี้เพิ่นหักเอากลางใบได้ประมาณสี่ห้ามื้อเนี่ยแหละค่ะ สีเพิ่นยังบ่ทันจัดเทื่อเพราะว่าช่วงนี้ก็คือหน้าฝนเนาะช่วงฝนนะคะบ่มีแดด เพิ่นก็เลยยังปรับแดดยังบ่ทันได้เทื่อ นี่แหละแม่พันธุ์หนูนายังบ่ถิ่มนะคะ เพราะว่า นี่ก็เป็นตัวทำเงินของเราในตอนนั้น เหมือนกัน แล้วก็ตอนนี้ก็ยังทำเงินอยู่เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าถึงจะเป็นราคาหลักร้อยก็ยังพอได้แก่ตืมกันไปจ้ะ สู้ๆวิถีเกษตร นี่หูช้างด่างขาว จกต้นเพิ่นไปแล้ว ยังบ่ทันได้มาดูแลต้นไม้เพิ่นเถอะ แต่ว่าจกลูกเพิ่นไป บ่ค่อยงามหรอกค่ะบ่งาม เพราะว่ามันเป็นดินเก่าเราบ่ได้บำรุงเนาะปล่อยตามมีตามเกิดให้เขาอั่นหากินอยู่นำพื้นให้รากเพิ่นทะลุออกไปหากินอยู่นำพื้นนำหยังไปจั่งซี้นะคะ นี่ลูกเขา เดี๋ยวเราจะมาแคะลูกเพิ่นไปปลูก แล้วก็ไว้ขยายเป็นชุดถัดไป เลือกไว้ค่ะ คัดไว้คัดแบบงามๆไว้ อืม โอเค